อันนี้เป็นการเดิน เช้า เพื่อ อนุรักษ์ป่าของ เกาะสมุยนะครับคือ ไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ หรือไม่มีรถขับนะครับ อาจารย์ศศินเขาเดินเพื่อ ต่อต้านการสร้างเขื่อน Maewong แต่ผมเดินเพื่อ อ อนุรักษ์ป่าของเกาะสมุย นะครับเพื่อน ร่วมโลกชาวพม่า ผ่านไปทุกวัน ก็เดินมาได้พักหนึ่งครับ รู้สึกว่า เหนื่อยครับผม out of shape อะ อ้วน ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับ ไม่ได้มีการ warm up หรือว่าออกกำลังอะไรมาก่อน มาถึงก็ลุยเลยฮะ ถ้าถาม ถามผมว่า กลัวไหม ผมอะ โคตรกลัวเลยครับผมขี้ขลาด แต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่า มันอ้วนนะฮะ สุขภาพไม่ดี ระหว่างทาง ข้างๆก็หมาเต็มเลยครับ จะโดนกัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับยังไงก็ต้องสู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ